นั่นคือการปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่นครับโดยโค้ชศิริลักษณ์นะฮะเขาบอกแบบนี้ว่าทุกคนมีอีกตั้ง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้ออกมาใช้ปลุกมันขึ้นมาใช้เถอะ มีมีความคล้ายกันไหมฮะเพราะเราก็บอกว่าพลังจริงๆยังมีอยู่เยอะ
จริงๆเราใช่ครับอันนี้ ย้อนกลับผมชอบคำที่ โค้ชศิริลักษณ์ใช่ไหมครับพูดว่า
ครับ
คิดดีคิดบวกพูดบวกทำบวก จริงแล้วเป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นหลักในการส่งส่งแล้วก็รับจริงๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เราคิดบวก เราพูดบวกเราทำบวกไม่ว่าเราจะทำหรือคิดหรือพูดสิ่งเหล่านี้กับใครก็ตามเนี่ยหรือกับผู้ใดก็ตามเนี่ยนะฮะสุดท้ายจะต้องส่งออกจาก
ครับ
ตัวเรา ถูกไหมฮะ
ผมผมนึกไปถึงช่วงที่แล้วที่คุยกันบอกว่าทุกคนมองผมมองจากหลายมุมหรือกระจกสะท้อนจากหลายมุมเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราพูดไป
ฮะใช่ครับถูกต้องครับ มันก็จะส่งไปตัวเรานะฮะ
ใช่ไหมฮะส่งไปเรื่อยๆ
นะ แล้วที่สำคัญนอกจากผู้อื่นจะได้รับแล้วเนี่ยนะตัวเราเองเนี่ยจะได้รับสิ่งนั้นทันที
อ๋อ
เพราะว่าทุกอย่างคำพูดก็ต้องออกจาก
ปากเราไป
ปากเรานะการความคิดต้องออกจากสมองเราถูกไหมฮะการกระทำก็ต้องออกจากคำสั่งของระบบประสาทต่างๆของเราทั้งหมด
ครับ อืม ครับ
นั้นองค์คาพยพร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นในก่อนที่คือไม่ว่าเราจะทำดีพูดดีคิดบวกทำบวกกับใครแล้วคนอื่นจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนั่นยังไม่สำคัญเท่ากับ
ครับ
เราได้สิ่งนั้นเอง
แล้วถ้าเรา
นะทันทีเลยฮะ
ผมนึกถึงอีกแบบหนึ่งนะคนที่แสดงออกหรือทำอีกอย่างพูดอย่างหนึ่งแต่ใจไม่ได้คิดอย่างนั้น
ครับครับ ครับ
ใจคิดตรงกันข้ามคิดไม่ดีแต่พูดแต่แกล้งทำเป็นผู้ดีตัวเองก็ได้รับสิ่งไม่ดีกับตัวเอง
ครับ ครับ เอ่อมันมีประโยคหนึ่งครับอันนี้รับกับประโยคนี้ มีคนถามผมว่าตอบได้ไหมว่าทำไมธรรมะย่อมชนะอธรรม อ่าเป็นคำถามเป็นคำถามเรียกว่าอะไรโลกแตกเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ตอบว่า เพราะว่าไม่ว่าจะธรรมะหรืออธรรมเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นถ้าเรามีพลังจิตที่แรงมากนะฮะเป็นฝ่ายอธรรมเลยเป็นดาร์ธเวเดอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
ครับ
เราจะส่งพลังจิตหรือว่าสิ่งที่เลวร้ายต่างๆเนี่ยให้กับผู้อื่นเนี่ยต้องส่งผ่านใครครับ
ก็เริ่มจากตัวเรา
ตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับเรื่องต่างๆเหล่านี้คือตัวเองก่อน
อืม
นะครับเรื่องนี้สำคัญเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งพูดอีกอย่างเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ฟังอาจจะรู้สึกกับสิ่งที่เราพูดแต่ตัวเราเองเนี่ย จะเกิดผลกับสิ่งที่เราคิด
หลอกตัวเองไม่ได้
หลอกตัวเองไม่ได้ครับนั้นจะเกิดผลทันทีนะครับและก็ผมก็เชื่อว่าผู้ฟังหรือผู้รับที่ที่มีสติหรือว่ามีจิตใจที่ละเอียดพอเขาจะรับรู้ได้
อืม
ผมว่าพี่เชื่อผมเชื่อพี่อาร์ตก็จะรับรู้ได้ว่า
ครับ
คนพูดว่ารักพี่อาร์ตเนี่ยพี่อาร์ตจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงมันจะรู้ทันที
อืม
แม้เราอาจจะชอบที่เขาพูดคำว่า
ปากพูดอย่างแต่ตา
แม้เราจะชอบนะครับว่าเขาพูดว่าให้ความรักกับเราแต่เราจะรู้สึกได้บางอย่างครับ
ครับ อืมครับ
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้สึกได้
ครับผมนี่คือความคิดจินตนาการที่เราคุยไปแล้วนะฮะผ่านมา
นี่คือความคิดที่ ครับ ครับ
ที่ผมถามถึงการที่จะลงมือทำบ้าง
ครับ
มีวิธีแนะนำไงไหมครับดึงพลังออกมาแล้วรู้แล้วทำยังไงเอาออกมาใช้ขั้นตอนที่เอาออกมาใช้ใช้ยังไงดีถึงจะเห็นผลแล้วก็ยั่งยืน
ครับผมว่าเอาก่อนจะดึงมาใช้เนี่ยเอาเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมปัจจุบันก่อน
ครับ
นะฮะคือคือผมว่าผมก็เจอกับเรื่องราวได้ยินมากับเหมือนกับทุกท่านนะฮะทั้งสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองต่างๆเนี่ยเราทุกคนรู้เหมือนกันหมด
ครับ
ก่อนที่จะดึงพลังมาใช้เนี่ยผมว่า เราหาวิธีที่จะ รู้จักกับพลังมันให้ได้ก่อนนะฮะผมแนะนำง่ายๆเลยในช่วงช่วงที่เราเกิดวิกฤตอะไรในช่วงนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันมีวิธีง่ายๆมากคืออย่างเช่นเราเจอเหตุการณ์ที่มันน่าตื่นตกใจทำให้เราขวัญเสียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเบื้องแรกเนี่ยนะครับดึงขวัญกลับมาอยู่ตัวเองก่อนมันมีวิธีง่ายๆมากในทางปฏิบัตินะอาจจะใช้วิธีโอบกอดตัวเองที่ผมใช้อยู่นะฮะ
โอบกอดตัวเอง
ฮะเป็นวิธีที่
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ฮะฮะค่อยๆนะฮะต้องโอบกอดสัมผัสตัวเองคือซึ่งสังเกตนะว่าเราเราเจอเรื่องอะไรที่ตกใจตื่นตัวเนี่ยบางทีเราจะอัตโนมัติ
อ๋อ เบาๆยังไง อ๋อ
นะฮะการโอบกอดตัวเองนี่เป็นการดึงเรียกว่าการเรียกขวัญกลับส่วนหนึ่งนะครับ
เออแต่สมมติถ้ากอดเร็วๆมันก็จะไม่รู้สึกอะไรนะพอช้าๆเบาๆจะรู้สึก
ไม่รู้สึกเราต้องค่อยๆนะฮะ แล้วเราให้พลังงานตัวเองนะครับ
เออ อันนี้สำหรับท่านที่ไม่มีใครกอดหรือว่าหรือว่า
จริงๆแล้วคือเวลาเราเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยเรามักจะหาความอบอุ่นหรือหาที่พึ่งอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ทางที่ดีที่สุดคือกลับมาอยู่ตัวเองก่อนนะฮะลองกลับมาอยู่ตัวเองก่อนนะฮะพอเราเริ่มรู้ว่าตัวเรามีเราอยู่มีตัวเราของเราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับค่อยๆเริ่มเป็นเรื่องของภายในเรื่องของจิตใจนะครับเริ่มสำรวจเข้าไปทางในจิตใจก่อนนะครับอันนี้คือเหมือนกับเรื่องภายนอกดึงดึงสติกลับมาอยู่ตัวเองในส่วนภายนอกนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาอยู่ตัวเองในภายในนะซึ่งจะมีหลายวิธีมากบางคนใช้วิธีวิปัสสนา
อืม ครับ ครับ
ไปใช้วิธีอานาปานสติหรือผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็อาจจะใช้วิธีอธิษฐานถึงพระเจ้าเป็นเรื่องที่ดี
หรือเจริญสติปัฏฐาน
เจริญสติเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าต่างวิธีการกัน
ครับ
สุดท้ายจริงๆเพื่อการรวบรวม สติกลับเข้ามาศูนย์กลางภายในอันนี้
แล้วจากนั้นไงต่อ
จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ผมมีคำหนึ่งที่จะพูดนะครับผมอยากจะบอกว่า
ครับ
เราคือเรา มีเราเพียงหนึ่งเดียวในโลกนี้
เราคือเรา
มีเราเพียงหนึ่งเดียว
มีเราเพียงหนึ่งเดียวในโลกนี้
หนึ่งเดียวในโลกนี้และไม่มีใครทดแทนเราได้
และไม่มีใครทดแทนเราได้
ครับโลกนี้มีพี่อาร์ตคนเดียว
ครับ
ถูกไหมฮะมีผมคนเดียวมีผู้ชมอีกหลายๆท่านแต่ละคนก็มีอยู่คนเดียว
อาจจะคล้ายกัน
คล้ายกันแต่ไม่มีใครแทนกันได้
ทำอาชีพคล้ายกันแต่ไม่มีใครเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับเพราะฉะนั้นขอให้เห็นในคุณค่าของตัวเราเอง
ครับ
เพราะเรามีเพียงหนึ่งเดียวเมื่อเรารวบรวมสติกลับมาสู่ตัวเราแล้วนะครับก่อนอื่นคือ มองคุณค่าตัวเองให้ได้
ครับ
รู้ว่าเรามีคุณค่าเป็นคนคนหนึ่งมีสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์มีชีวิตมีเลือดเนื้อมีสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่นะครับพอเรามองกลับมาที่คุณค่าตัวเราเองแล้วเนี่ยคือเมื่อใดก็ตามผมเชื่อว่าคนเราเมื่อเห็นคุณค่าในตัวเองปุ๊บ
ครับ
จะพยายามหาสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ตัวเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นอาจจะมีแนวทางที่แตกแตกต่างนิดนึงนะครับตรงที่ว่าผมจะพยายามไม่บอกว่าวิธีไหนจะดีที่สุด
ครับ
นะจะพยายามไม่บอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมพยายามจะบอกว่า วิธีการคือดึงตัวเองกลับมาสู่ตัวเอง
ครับ
มองเห็นคุณค่าในตนเองนะครับ